มาคุยกันต่อกับอาจารย์สมชายครับอยู่ในสายอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับอาจารย์อยากชวนมองสองมุมทั้งมุมมุมกฎหมายและมุมการเมืองผมเอามุมกฎหมายก่อนเพราะอาจารย์เป็นศาสตราจารย์ด้านนิติศาสตร์เนี่ยฟังคำวินิจฉัยของศาลวันนี้ ออกมาแล้วอาจารย์มีความเห็นหรือว่าประเมินคำวินิจฉัยยังไงบ้างครับ
โอ้มันมีผมเชื่อเป็นคำวินิจฉัยที่มีปัญหาซึ่ง มันน่าจะย้ำให้เห็นว่า เอ่อศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ย มีปัญหาอย่างมากนะครับคือในแง่หนึ่งคือผมเชื่อแบบนี้ เอ่อตัวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถูกวิจารณ์เรื่อง เอ่อคำวินิจฉัยนะครับซึ่งคล้ายๆว่ามันมันกินขอบเขตไปอย่างกว้างขวางมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ปัญหาที่มามันอันแรกคือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมาจาก มันมาจากถ้าผมเรียกคืออำนาจที่ถูกสร้างโดยรัฐธรรมนูญเนี่ยมันส่วนหนึ่งมาจากนั้นแล้วมันเป็นอำนาจที่ถูกสร้างมาแบบมันมีบทบัญญัติที่กำกวมมาเขียนไว้นะครับซึ่งผมเชื่อกรณีอย่างที่ตัดสินออกมาประเภทแบบสุจริตเป็นที่ประจักษ์อะไรแบบนี้ มันยุ่งยากมากในการตีความนะครับเพราะนั้นเนี่ยกรณีที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมคิดว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยคือไอ้ตัวปัญหาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือเกิดจากรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์เนี่ย มันให้อำนาจที่ มีบทบัญญัติที่กำกวมนะครับและนำไปสู่การที่ ปัญหาที่ตามมาคือผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ไปสร้างอำนาจของตนเองเนี่ยขยายอำนาจของตนเองเนี่ยออกไปอย่างกว้างขวางมากซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับถามผมนี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า เรื่องหลายเรื่องเนี่ย มันเป็นการมันควรต้องเป็นเรื่องของการประเมินผลสำเร็จหรือความล้มเหลวเนี่ยในแง่ของเขาเรียกว่าความรับผิดชอบทางการเมืองความรับผิดทางการเมืองนะครับ แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยมันกลายมาเป็นเรื่องของความรับผิดในทางกฎหมายซึ่งอันนี้ผมคิดว่านี้น่าจะถือว่าเป็นการ ขยายอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเข้าไปกำกับสถาบันทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยอย่างอย่างสำคัญและผมว่าอันนี้มีผลผลกระทบอย่างรุนแรงมากนะครับ
อืม
กรณีที่เมื่อกี้ทางศาลรัฐธรรมนูญให้เหตุผลประเมินว่าการเปิดด่านปิดด่านมีผลเสียผลร้ายอะไรแบบนี้อันนี้ผมคิดว่า
ครับ
ครับ
อันนี้คือความรับผิดทางการเมืองแน่ๆคือหมายความว่าเวลารัฐบาลดำเนินนโยบายอะไรแล้วดีหรือไม่ดีนะครับดีหรือไม่ดีเนี่ยอันนี้เป็นความรับผิดทางการเมืองแปลว่า รัฐบาลอาจจะ เสื่อมความนิยมหรือได้รับความนิยมมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องความรับผิดชอบทางการเมืองไปไม่ใช่ความรับผิดทางกฎหมายนะครับหรือถ้าพูดได้ชัดขึ้นแบบนี้ เช่นรัฐบาลไปต่อรองกับสหรัฐอเมริกาแบบนี้นะครับแล้วผลปรากฏว่าไอ้ภาษีเนี่ยที่ได้มา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอ้นี่ก็เหมือนกันที่เป็นความรับผิดทางการเมืองคือแปลว่าใครไม่พอใจเลือกตั้งหรือเลือกตั้งก็อย่าไปเลือก
อืม
อืม
แต่ว่ามันกลายมาเป็นความรับผิดทางกฎหมายผมเลยคิดว่านี้มันกลายทำให้ แบบนี้เนี่ยรัฐบาลจะไม่สามารถผลักดันนโยบายอะไรของตัวเองได้เลยนะครับ
อืม ครับครับซึ่ง เอ่อมันจะเปลี่ยนทิศทางการเมืองอนาคต หลังจากนี้ไปตลอดเลยใช่ไหมครับจากคำวินิจฉัยที่ออกมาแบบนี้
คือกรณีแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า รัฐบาลที่มาข้างหน้านะครับรัฐบาลที่เดินมาในข้างหน้าเนี่ย เอ่อถ้ารัฐบาลชุดไหน ไปแตะไปแตะโครงสร้างทางอำนาจสัมพันธภาพทางอำนาจแบบที่เป็นอยู่เนี่ยผมคิดว่าลำบากแน่ๆเพราะมันอาจจะถูกวินิจฉัยหรืออาจจะถูกตีความได้ว่าอันนี้กำลังจะเป็นการกระทำที่ขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมหรือในอันนึงก็อาจจะกลายเป็นไปการอะไรล่ะเซาะผ่อนบ่อนทำลายระบอบประชาธิปไตยอีกทางหนึ่งคือหมายความว่า
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญกำลังทำให้ การผลักดันนโยบายของสถาบันทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคำถามมันจะกลับมาว่าอ้าวถ้างั้นเราจะเลือกตั้งไปทำไมล่ะ
อืม
คือผมเชื่ออันนี้มันจะทำให้คนรู้สึกว่าเออถ้างั้นการเลือกตั้งมันก็ไม่เป็นประโยชน์แล้วเราจะไปเลือกตั้งทำไม
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมเชื่ออันนี้เป็นปัญหาใหญ่จริงๆอันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับในหลายประเทศที่เผชิญปัญหานี้เนี่ยมันต้อง ปรับแก้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆอันนี้ถ้าถามผมเนี่ยผมอยากจะอยากจะ เอ่อจริงๆเนี่ยผมเชื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ย คือขอขอแวบพรรคเพื่อไทยนิดนึงนะครับคือ
ครับได้ครับอาจารย์ครับ
พรรคเพื่อไทยควรตระหนักว่า ไอ้โครงสร้างทางการเมืองแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยทำอะไรอยากจะทำอะไรก็ทำอะไรได้ยาก
อืม
คือต่อให้สมมุติว่าพรรคเพื่อไทยมีมีนโยบายหรือมีความประสงค์ที่อยากจะปฏิรูปในหลายเรื่องนะครับแต่ถ้าเกิดสถาบันทางการเมืองหรือโครงสร้างทางการเมืองยังเป็นแบบนี้ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเองก็จะทำอะไรไม่ได้ขยับอะไรนิดอะไรหน่อยซึ่งถ้าเกิดหมายความว่ามันไป มันไปแตะกับโครงสร้างทางอำนาจที่มีอยู่เดิมผมเชื่อรัฐบาลก็พร้อมจะล่มได้แบบนี้ครับด้วยเหตุผลเนี่ยนะครับคือคือถ้าเราไปเปิดดูนะครับไอ้มาตรฐานทางจริยธรรมอะไรเนี่ยโอ้โห
ครับ
เราจะพบว่าถ้าถามผมเนี่ยผมตีความนะครับเช่นต้องยึดหลักนิติธรรมแบบเนี้ยแต่ว่าอะไรวะ
ครับ
คือ หรืออะไรต่อมีอะไรที่มันมีอยู่ยี่สิบกว่าข้อเนี่ยผมเชื่อทุกข้อมันพร้อมจะถูกตีความไปในทิศทางในทิศทางก็ได้คือมันเป็นบทบัญญัติที่กำกวมถ้าถามผมนะครับแล้วคำตัดสินเนี่ยมันก็เลยออกมาแบบมันก็เลยออกมาแบบอึมครึมอ่ะ
อืม ครับเพราะฉะนั้นในมุมอาจารย์เนี่ยจากจังหวะนี้ถ้าเพื่อไทยยังมีโอกาสคือหมายถึงว่าได้ไปต่อ ในการเป็นรัฐบาลควรจะเร่งใช้โอกาสนี้ในการแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมโดยเฉพาะเรื่องนี้
ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาเยอะมากนะครับมีปัญหาในหลายๆเรื่องซึ่ง
อืม
เอ่อ ถ้าพูดแบบอย่างอย่างภาพรวมของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยไอ้ที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงและปราบอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงที่ปราบได้แต่นายกนะครับคือแบบเอานายกออกจากตำแหน่งไม่ได้ง่ายมากเนี่ย
อ่า
คือ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยปัญหาใหญ่หัวใจตอนนี้ที่ผมเชื่อเราเห็นก็คือว่ามันมีการสร้างองค์กร
อืม
ที่ใหญ่กว่าสถาบันทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งมา เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยซึ่งไม่ใช่เฉพาะศาลรัฐธรรมนูญแต่เพียงเดียวผมเชื่อมันมีกกตคณะกรรมการการเลือกตั้งมีปปชป้องกันและปราบปรามการทุจริตแบบนี้นะครับมีอีกหลายองค์กรเนี่ย
โอ้ ครับ อ่า ครับ อ่า
แปลว่าอะไรแปลว่า มันถ้าเรายังปล่อยให้สัมพันธภาพอำนาจของสถาบันต่างๆมันยังเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่า การเมืองไทยเนี่ยจะไม่สามารถผลักดันหรือทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรท่ามกลางโลกที่มันกำลังหมุนเบี่ยงรวดเร็วเพราะนั้นไอ้การแก้รัฐธรรมนูญนะครับการแก้รัฐธรรมนูญ เอ่อโดยเฉพาะยิ่งการแก้รัฐธรรมนูญแบบที่เรียกว่าต้องต้องยกร่างกันใหม่เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ
อืม
เอ่อผมหวังว่าผมหวังว่าคือเนื่องจากพรรคเพื่อไทยก็เป็นผู้ประสบภัยจากไอ้สถานไอ้ความสำคัญทางการเมืองแบบนี้มายาวนานผมคิดว่าน่าจะสำเนียกได้สักทีนะครับว่า มันถึงเวลาต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ
อ่า โอเค แต่ถ้าเวลามองอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันมองแค่ ผลกระทบจากทางด้านกฎหมายเนี่ยไม่ได้ คือถ้ามองในความเป็นจริงทางการเมือง ถ้าลองประเมินในความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ย ถ้าอย่างที่อาจารย์ว่าว่าเพื่อไทยถ้าถ้าคุณจะต้องสำเนียกเนี่ย แต่ถ้ามองความเป็นจริงทางการเมือง โอกาสมันก็ดูไม่ง่ายเหมือนกันนะ อาจจะประเมินอย่างนั้นไหมสำหรับทิศทางของพรรคเพื่อไทยรัฐบาลหลังจากนี้
โอกาสคงไม่เยอะคงไม่ไม่ง่ายนะครับถามผมเอ่อแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าสมมติถ้าสมมติเราพูดถึงการพยายามผลักดันให้มีการร่างร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย
ครับ
เอ่อผมคิดว่าถ้าอย่างตรงไปตรงมาเราก็เห็นอยู่แล้วว่าพรรคประชาชนผลักเรื่องนี้
อ่า
ใช่ไหมครับพรรคประชาชนผลักเรื่องนี้แล้วก็มีเอ่อภาคประชาชนจำนวนหนึ่งผลักดันเรื่องนี้ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เอ่อโดยเฉพาะยิ่งการพยายามจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เปิดโอกาส ให้ผู้คนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับ
อืม
และพยายามจะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันตอบสนองต่ออะไรล่ะความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้ดีกว่านี้เนี่ย เออมันคงไม่ง่ายนะครับผมเชื่อเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยอย่างน้อยไม่ต้องผ่านการทำประชามติตามความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิด ผลักดันให้เกิดการทำประชามติขึ้นเอ่อแล้วก็รวมถึงการพยายามจะเอาปัญหาที่เห็นเนี่ยนะครับมากองกันแล้วต้อง ต้องทำให้เห็นว่าเออมันเป็นปัญหาจริงๆเป็นปัญหาที่ถ้าไม่งั้นเราจะจมปลักอยู่กับ สถานการณ์ทางการเมืองแบบนี้ครับเราลองนึกถึงผมคิดว่าแบบนี้ เราเลือกตั้ง หกสิบ มานะครับ
ครับ
เลือกตั้งโทษทีเลือกตั้งรัฐธรรมนูญ หกสิบ เราเลือกตั้งปี หกสิบสอง มาเลือกตั้งปี หกสิบหก มา เราไม่สามารถเห็นนโยบายอะไรที่มันเกิดขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าเพราะว่าพอรัฐบาลจะขยับทำอะไรที่มันดูดูแบบ ดูแบบพอจะก้าวหน้าหน่อยปุ๊บมันก็จะเกิดความลังเลว่าเอ๊ะจะทำได้หรือไม่ได้หรือว่าเดี๋ยวจะกลายเป็น
ครับ
หรือจะกลายเป็น สิ่งที่มันขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วทำให้รัฐบาลอยู่อยู่ไม่รอดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องปรับผมคิดว่ามันอาจจะยากนะครับถามผมผมผมก็เห็นด้วยว่าไม่ง่ายหรอกแต่ว่าเอ่อมันคงไม่ใช่เพราะว่ามันมันทำมันยากเราเลยไม่ทำนะครับ
ครับ อืม
เราคงต้องเลือกสิ่งที่ความถูกต้องให้มากขึ้นนะครับ
ครับอาจารย์ทีนี้ถ้าถ้าคิดต่อจากโจทย์อาจารย์เมื่อสักครู่นะอ่ะทีนี้ผมจะมาในประเด็นที่มันจะเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองมากขึ้นแล้วนะฮะคือเราจะเห็นว่าพรรคประชาชนเองก็เสนอเงื่อนไข เสนอเงื่อนไขว่าโอเค เรามีเสียงให้นะ อยู่ที่ว่าเพื่อไทยคุณจะตัดสินใจยังไงภูมิใจไทยคุณจะตัดสินใจยังไงซึ่งเงื่อนไขหนึ่งที่ พรรคประชาชนเสนอมาคือทำประชามติ ทำประชามติ ถ้ารับเงื่อนไขตรงนี้ได้ก็อาจจะยกมือให้ พรรคไม่ว่าจะเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล อาจารย์คิดว่านี่มันจะเป็นโอกาสและเป็นเงื่อนไขทางการเมืองที่ ที่อาจจะเหมาะสมกันเลยก็ได้นะที่ที่ที่จะนำไปสู่แบบทั้ง นายกคนใหม่และเงื่อนไขทางกฎหมายตรงนี้ด้วยอาจารย์คิดว่าพรรคพรรคไหนมีโอกาสที่จะรับเงื่อนไขพรรคสีส้มไหมฮะ
เออมีโอกาสทั้ง ทั้งที่พรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะรับหรือไม่รับพอๆกัน เพราะว่าในทั้งสองพรรคเนี่ยเออ
ครับ
ผมเข้าใจว่าเขาก็จะมี เงื่อนไขและข้อจำกัดของตนเองอยู่
อืม
คือสองพรรคเราก็คือพรรคพรรคเพื่อไทยก็มีเงื่อนไขและข้อจำกัดแบบนึงใช่ไหมครับเอ่อคนจำนวนมากเขามองว่าอะไรล่ะมองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคืออำนาจการตัดสินใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สมาชิกพรรคเป็นหลักซึ่งอันนี้จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้นะครับแต่คือ
ครับ อืม
หลายเรื่องเรารู้สึกว่าเออมันก็ทำไมไม่ตัดสินใจไปตาม เหตุผลที่มันควรจะเป็นนะครับในขณะที่พรรคภูมิใจไทยเราอาจจะเห็นว่าก็มี ก็มีลักษณะพิเศษอะไรบางอย่างคือทั้งสองพรรคเนี่ยอาจจะ รับหรือไม่รับก็ได้แต่ผมคิดว่า ข้อเสนอของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับในการที่จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จริงๆให้ทำประชามติแล้วก็นำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ
ครับ
มันน่าจะเป็นข้อเสนอที่เป็นแบบกลางๆซึ่งหมายความว่า นักการเมืองทุกฝ่ายก็น่าจะ เข้ามาสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับกระบวนการนี้เนี่ย
อืม
ได้อย่างเท่าเทียมและรวมถึงการออกแบบโครงสร้างทางการเมืองที่ทำให้เราไม่ต้องมาแบบ ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ครับสภาพแบบขลุกขลักขลุกขลักอะไรเงี้ยครับ
อืม
คืออะไรล่ะ นายกทำอะไรผิดนิดนายกทำอะไรแบบนิดหน่อยซึ่งบางเรื่องอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความผิดความรับผิดทางกฎหมายก็กลายเป็นความผิดทางกฎหมายไปอะไรประมาณแบบนี้ครับ
ครับ
มันคงต้องผลักให้พ้นจากสภาวะแบบนี้ไปนะครับ
อืม ครับครับและถ้าประเมินแบบทางการเมืองเนี่ยอาจารย์คิดว่าโอกาสสำหรับนายกคนต่อไปจะจะไหลไปอยู่ที่ไหนครับ
โอ้ผมอันนี้ไม่ ใครจะมาเป็นนายกจังหวะนี้เนี่ย เออ ผมคิดว่า คนที่จะขึ้นมาเป็นนายกได้คงต้อง ประกาศ ภารกิจที่ชัดเจนของตนเองว่าจะต้องทำอะไรในการทำให้สังคมไทยมันขยับไปข้างหน้าได้เพราะว่าคือจริงๆเราก็เราก็รู้ว่ารัฐบาลชุดนี้ก็คือปีเจ็ดสิบนะครับก็คงจะเอ่อต้องเลือกตั้ง
อืม
อะไรล่ะต้องเลือกตั้งใหม่กันอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าเกิดว่ามีมีนายกใหม่มาก็อาจจะยุบสภาแล้วก็อาจจะเลือกตั้งเร็วขึ้นเพราะนั้นแปลว่า
ครับ
คนที่จะมาเป็นรัฐบาลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดจะเป็นคือคือถ้าพูดง่ายๆคือถ้าพรรคนั้นอยากหาเสียงเนี่ยต้องประกาศนโยบายที่ผมคิดว่าคือทำให้เห็นได้ชัดว่าเรากำลังจะผลักให้สังคมไทยก้าวไปข้างหน้านะ
อืม
เราไม่ได้กำลังจะมาแบบแสวงหาประโยชน์จากระบบโครงสร้างแบบที่มันมันเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับเพราะนั้นจะเป็น มันคือจะเป็นจากอะไรล่ะจากพรรคเพื่อไทยก็ตามหรือจากพรรคภูมิใจไทยก็ตามผมคิดว่าเข้ามาเนี่ย มันคงต้องมีแรงกดดันเพื่อให้เขาประกาศว่าจะทำให้สังคมไทย เปลี่ยนยังไงไม่ใช่เพียงแค่เปลี่ยนตัวนายกแต่เพียงอย่างเดียวแต่หมายเขาเปลี่ยนในระดับที่มันลึกกว่าการเปลี่ยนตัวนายกครับ
ครับ ครับถ้าให้อาจารย์ลองประเมินล่ะฮะ อาจารย์คิดว่าโอกาสมันจะอยู่ที่ใครมากกว่ากัน
อยู่ที่ใครมากกว่ากัน เออผมผมอยากจะ อยากจะบอกกับพรรคเพื่อไทยว่า น่าจะลองสรุปบทเรียนและความผิดพลาดของตัวเองนะครับ
อ่า
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อ่า
เอ่อตั้งแต่ตอนหาเสียงตอนเลือกตั้งมาจนกระทั่งการ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อสิ่งที่พรรคเพื่อไทยอาจจะคือคือในในทัศนะผมเนี่ยพรรคเพื่อไทยถ้าพรรคเพื่อไทยยังอิเล็กเคขาอยู่แบบนี้นะครับอนาคตพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีอนาคตแน่
อ่า
เอ่ออนาคตพรรคเพื่อไทยจะเหลืออยู่แค่บ้านใหญ่บางกลุ่มนะครับ
ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยอยากกลับมาในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยต้องขายนโยบายต้องผลักนโยบาย ถ้าไม่งั้นนะครับครั้งหน้าเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ พรรคเพื่อไทยต้องพึ่งบ้านใหญ่พอพึ่งบ้านใหญ่มากขึ้นการเสนอนโยบายเนี่ยเป็นไปได้เป็นไปได้ยากแล้วพูดตรงๆว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ต้องพึ่ง
อืม
บ้านใหญ่เนี่ย ผมเข้าใจว่าความสามารถของพรรคภูมิใจไทยในการบริหารบ้านใหญ่เนี่ยเหนือกว่าพรรคเพื่อไทยในช่วงจังหวะเวลานี้
อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับพรรคเพื่อไทยตอนนี้ควรกลับมาเดินอยู่ในร่องในรอยนะครับเสนอนโยบายเสนอการผลักดันให้มีการทำประชามติและนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบที่มันชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาเนี่ยผมเชื่ออันนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
อ๋อ แสดงว่าอาจารย์ประเมินว่าพรรคเพื่อไทยควรจะรับข้อเสนอหรือเงื่อนไขของพรรคประชาชนได้ใช่ไหมในกรณีที่พรรคประชาชนเขาเสนอว่าโอเควางถ้ารับเงื่อนไขคือแค่วางไทม์ไลน์อยู่อีกสามเดือนอยู่อีกสี่เดือนแล้วก็รับเงื่อนไขทำประชามติอาจารย์คิดว่าเป็นข้อเสนอที่ไม่ได้เกินเลยอะไรเลยและรับได้สำหรับพรรคเพื่อไทย และควรจะรับ
ผม ผมผมเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยอาจจะต้องรับถ้ายังอยากจะ ยืนหยัดอยู่ในเวทีทางการเมืองไทยต่อไป
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดไม่รับเนี่ยอนาคตเออไม่ไม่เอออนาคตพรรคเพื่อไทยจะอยู่ด้วยอยู่ด้วย อะไรล่ะ นโยบายอะไรเพราะว่าเราก็เห็นว่าคือพูดตรงๆ
ครับ
หลังจากการเลือกตั้งปีหกหกมาเนี่ยพรรคเอ่อเพื่อไทยไม่สามารถผลักดันนโยบายอะไรได้อย่างเป็นชิ้นเป็นอันเลยนโยบายเรือธงที่พูดมาเยอะแยะนะครับบางเรื่องก็โยนทิ้งไปเลยบางเรื่องก็
อืม
ทำไปติดนู่นติดนี่เพราะนั้น
ครับ
ผมเข้าใจว่านี้น่าจะเป็นโอกาส สุดท้ายอ่าถ้าพูดแบบนี้คือโอกาสสุดท้ายที่พรรคเพื่อไทยถ้าอยากอยากจะอยู่ในเวทีการเมืองไทย
อืม
ลอง เสนอแล้วก็ลองลองดูเงื่อนไขเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับผ่านการทำประชามติเนี่ยผมเชื่อนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ พรรคเพื่อไทยอาจจะแบบไม่ใช่ว่าพอจะพอจะกลับมากอบกู้ เกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองได้อยู่บ้างนะครับ
โอเคโดยไม่ต้องสนใจดีลเดิมอะไรทั้งสิ้นแล้ว
เรา คือผมเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยก็น่าจะรู้ว่า ไอ้ดีลเนี่ย มันพร้อมจะล่มได้ตลอดเวลานะครับถ้ายังถ้ายังมาถึงนาทีนี้เนี่ยยังเชื่อดีลอยู่ผมว่าผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะมีปัญหาในเชิง
ครับ
ในเชิงการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองไทยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
อ๋อ ครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสสำหรับในมุมอาจารย์โอเคครับ
ก็ยังมีโอกาสนะครับหวังหวังว่าหวังว่าช่วงจังหวะเวลาแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่ทำให้ เอ่อ นักการเมืองและสังคมเนี่ยเราเห็นปัญหาเรื่องนี้ได้กระจ่างตามากขึ้นแล้วก็ช่วยกันออกแรงผลักให้มันไปสู่ในทิศทางที่มันน่าจะ
อืม
น่าจะเป็นได้มากขึ้นสังคมไทยเราเสียเวลามาสิบกว่าปีแล้วครับตั้งแต่การรัฐประหารมาเนี่ย
ครับ อืม
แล้วทำให้เราขยับไปไหนไม่ได้เลยนะครับแล้วก็แบบปัญหามันก็สึก
โอเค
จนกระทั่งตอนนี้เราน่าจะกลายเป็นผมก็น่าจะคือตอนหลังเขาเรียกว่าไทยเป็นคนป่วยแห่งเอเชียนะครับ
ครับ โอ้โห
เราเป็นคนป่วยแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
ครับ
ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเป็นคนพิการน่ะแล้วมันจะพิการซ้ำซ้อนคือหมายความว่า
โอ้
โอกาสที่เราจะพัฒนาสังคมไทยขึ้นก้าวไปข้างหน้ามันจะยากมากขึ้นนะครับ
ครับ โอเคครับอาจารย์ขอบพระคุณสำหรับความเห็นในส่วนนี้มากครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นพร้อมกันนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับครับ
ครับ อ่ะนี่ฮะความเห็นจากอาจารย์สมชาย
ครับผม
ยังมีโอกาส ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ